มาร์ยอง ทริคแอนทิป เคล็ดลับและเทคนิคเพื่อคุณ หนาวนี้แนะ 5 วิธีกิน ‘หมูกระทะ-ปิ้งย่าง แบบปลอดภัย ผ่อนสินค้าที่คุณต้องการได้ทันทีที่ร้านมาร์ยองใกล้บ้านคุณ ร้านมาร์ยอง คือคู่ค้าที่ช่วยให้คุณทำความฝันให้เป็นจริง ไม่พลาดโอกาสแห่งความพิเศษ มาที่ร้านมาร์ยอง ใกล้บ้านคุณวันนี้ และเริ่มผ่อนสินค้าที่คุณต้องการได้ทันที โปรดกดเพิ่มเพื่อน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ หนาวนี้แนะ5 วิธีกิน ‘หมูกระทะ-ปิ้งย่าง แบบปลอดภัย สุกทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ประเภทใดควรผ่านการปรุงให้สุก โดยใช้ความร้อนให้สุกอย่างทั่วถึง ด้วยอุณหภูมิตั้งแต่ 70 องศาขึ้นไปเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 5 นาที การนำเนื้อสัตว์จุ่มลงไปเพียงไม่กี่วินาที อาจจะทำให้เนื้อได้รับความร้อนไม่ทั่วถึงและเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรคได้ แยกใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์และภาชนะต้องเน้นย้ำเรื่องสุขอนามัยควรแยกใช้ระหว่างเนื้อที่สุกแล้วกับเนื้อดิบ โดยเฉพาะเขียงที่คีบและตะเกียบ เพราะการใช้อุปกรณ์ร่วมกันจะทำให้เชื้อโรคจากเนื้อดิบมาปนเปื้อนในเนื้อที่สุกได้ และระวังการนำตะเกียบที่ใช้คีบเนื้อดิบคีบเนื้อสุกเข้าปาก เลือกเนื้อสัตว์ เลือกซื้อเนื้อสัตว์จากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ หรือมีการรับรองความปลอดภัย จากหน่วยงานราชการและเมื่อนำมาปรุงประกอบอาหารเลือกเฉพาะส่วน หรือที่มีไขมันติดน้อยที่สุด หรือควรตัดส่วนที่เป็นไขมันออกไปก่อนนำไปย่างเพื่อลดไขมัน ที่จะไปหยดลงบนถ่าน และหลังปิ้งย่างควรหั่นส่วนที่ไม่เกรียมออกให้มากที่สุด ถ้าต้องปิ้งย่างบนเตาถ่านธรรมดาควรใช้ถ่านที่อัดเป็นก้อน ไม่ควรใช้ถ่านป่นละเอียด หรืออาจใช้ฟืนที่เป็นไม้เนื้อแข็ง เพราะจะช่วยให้การเผาไหม้จะเกิดขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่าใบตองช่วย อาจจะใช้ใบตองห่ออาหารก่อนทำการปิ้งย่าง ซึ่งนอกจากจะลดปริมาณไขมันจากอาหารที่หยดลงไปบนถ่านแล้ว ยังทำให้อาหารมีกลิ่นหอมใบตองด้วย เลือกร้านอาหาร ควรเลือกร้านที่ใช้อุปกรณ์และภาชนะในการปิ้งย่างแยกกันอย่างชัดเจน และใช้เตาที่สามารถลดหรือป้องกันน้ำมันหยดลงบนเตาไฟได้ เช่นเตาไฟฟ้าหรือเตาไร้ควัน ซึ่งสามารถควบคุมระดับความร้อนได้มากกว่าการใช้เตาถ่าน